อุ้ยค่ะ
โอ้โห
โอ้แม่ค้าแม่ค้าใจดี แม่ค้าใจดีขายทุกอย่างเลย เอาแม่ค้ามา โอ้แม่ค้าร้านนี้ใจดีขายทุกอย่างเลย
อันนี้ด้วยลูกบอล
ไหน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 โอ้นี่คืออะไรคะ นี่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 เด็กๆรู้จักไหมนี่
เหลือเกินครั้งเหลือเกิน
อันนี้คือมะระนะ
ครั้งเหลือเกิน
รสชาติจะขมๆแต่ว่ามีประโยชน์นะคะ
เอาคุยกัน
นี่อันนี้เป็นบัวรดน้ำนะต้องอย่างนี้สิต้องต่อแบบนี้
กว่ากัน
เออปลาจะปลาไล่ไปที่อื่นแต่ปลาจะพาไปตรงนี้มาแพรมานี่มาเร็ว แพรมานี่ครับ
แม่ประกอบให้นะมันต้องทำอย่างนี้นะปินนี่นี่บัวรดน้ำนี่ต้องอย่างนี้ จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันแข็ง เอ้ยทำได้แล้ว ทำได้แล้ว นี่ไงบัวรดน้ำ บัวรดน้ำอย่างนี้
อันนี้เอาใส่ด้วย
มาใส่ด้วย
ไปดูค่ะ
นี่นะคะเด็กๆรดน้ำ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  โอ้ตอนนี้ตะกร้าแม่เต็มแล้วนะ ตะกร้าแม่เต็มแล้วนะ
ใกล้ๆลูกค้า สั่ง
โอ้โอ้หล่นค่ะหล่นค่ะหล่นค่ะ
ไง ลูกค้า
โอเคค่ะ เหลือกี่อันคะเหลือลูกบอลกี่อันคะ เหลือลูกบอลกี่อันคะ
แป๊บ เดี๋ยวพี่
โอเค โอ้เหลืออีก2ลูกนะ โอ้โห
หมดแล้ว
โอเค
ต่อไปแม่ค้าเข็นไปขายเร็วเข็นไปขายเร็ว เข็นไปขายที่ไหนดีคะ
ไปขายตลาดดีกว่า
ไปขายตลาดตรงนี้ดีกว่า
ได้เลย
ตรงไหนดี
เอาไปเข็นเลยเอาไปเข็นไปขายเลย เข็นขายที่ไหนดี เข็นขายที่ไหนดี
แอปเปิ้ล
อ๋อสีกินนี่เป็นแอปเปิ้ลเหรอ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดี๋ยว ปลาพามาตรงนี้
ตัวนี้มาทีไรปินวิ่งทุกทีเลยนะ มาอีกแล้ว
ปลาจะพามา
มาอีกแล้ว มันไปแล้วมันไปกับปลาแล้วปลาเรียกกันไปแล้ว
ไป
ตามปลามาแล้วตามปลามาแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบายไปเล่นต่อกันค่ะ
โอ้ตามมา
ตามมาคราวนี้ไปเรียกมันเหรอลูก
เรามากันมาดิ มาที่ขอเอง ของตรงนี้แล้ว นี่
เทเลยค่ะเทเลยค่ะ เอารถเข็นเทเลยค่ะ <laughs> มาแล้ว ตัวเล็ก ไปเลยค่ะ
ไปเลย
มันไปแล้วแพ้ไปแล้ว
กลัวจัง
ไม่กลัวหรอกกลัวทำไม
อันนี้เป็นไอติม
โอ้โห ว่าไงครับสุดหล่อ
อันนี้เป็นนม
สุดหล่อว่าไงครับ โอ้ยสุดหล่อทำอะไรเนาะสุดหล่อกินอะไรครับ โอ้โหอร่อยไหม อู้สุดหล่อเคี้ยวใหญ่เลย
หมดแล้วค่ะ
อ๋อแม่ค้าขายของหมดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ค่ะ ไม่ขายของหน่อยแม่ แม่
ปินมาเข้าบ้านเร็ว
แม่เอาอะไรคะ
คุณแม่อยากจะเอา มะระผัดไข่
มารักของใคร
มะระคือสีกรีนไง เห็นยัง นี่ไงนี่ไงเขาเรียกว่ามะระปิน นี่มะระค่ะ
เอากันอีกค่ะ
ได้ค่ะ
ของใครคะ
ของน้องค่ะ
น้องนั่งได้ไหม
ใช่ค่ะ มันลงไม่ได้ตัวเองต้องมาวางไว้ฝั่งนี้ค่ะมันที่มันแคบ โอ้โห
แม่จะใส่อะไร
คุณแม่จะสั่ง มะระอันนี้ค่ะ
อ๋อ
ผัดกับไข่อันนี้ค่ะ
ไม่เอา
อ๋อไม่มีอะไรขายคะงั้นอ่ะ งั้นมีอะไรขายคะ
ไอติมไง ไม่อยากหาย
ปีนแม่จะเข้าบ้าน เด็กๆอยากเข้าบ้านกับแม่ไหม ปีนแม่จะเข้าบ้านแล้วนะ เข้าบ้านก่อนนะ นี่แม่เข้าบ้านแล้วนะ
จะเข้าบ้านอันนี้
ออกมาแล้ว โอ้มีหน้าต่างด้วย โอ้ปีนเข้าบ้านแทมโพลีนเหรอ ทำไมไม่ถอดรองเท้าคะถอดรองเท้าก่อนลูก
เรียกว่าเป็นบดี
หนูปินจ๋าต้องถอดรองเท้าก่อนค่ะลูก
ลูกค้า เอานะ มีอยู่นะ นี่ แม่ขา
ค่ะว่า
ผัก
โอเคค่ะ
กินค่ะ
อืมมาเสิร์ฟถึงที่เลยเหรอคะ มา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  อร่อยมากค่ะ
ไปแม่สั่งไอติมกับนมนะคะ
โอเคค่ะโอ้ยหล่นค่ะขอโทษค่ะแม่ค้า
แม่คะ ไอติมกับนมนะ
ไหนคะไอติมกับนมเหรอคะอ๋ออันนี้คือไอติมนะคะ อันนี้ไอติมอะไรเนี่ยลูก นมมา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  มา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 
สิ่งที่เสร็จ
อ่ะเข็นไปเลยค่ะ โอ้โห โอ้โหเข็นไปเลย
แม่ ลูกควรเย็นนะคะ
ค่ะ
ลูกควรเย็น เยี่ยมหญิง
เล่นดึงดึงเลยเหรอคะ
นี่คน
โอ้โหมีคนเตะบอลแล้วครับ No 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 ปินจ๋ามันจะขาดค่ะมันจะขาดของคุณลุงค่ะไม่ค่ะ ไม่เอาค่ะลูก มันจะขาดค่ะเดี๋ยวตรงนั้นมันขาดลูก มันเป็นถุงคลุมกระบะไว้อยู่ค่ะลูก มันจะขาดนะคะ มามามา ใครแอบมามามา โอ้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านแล้ว ใครหาน้องปินเจอบ้าง น้องปินเข้าบ้านแล้ว ใครหาน้องปินเจอบ้าง อู้น้องปินเข้าบ้านแล้วนะ จ๊ะเอ๋ ใครเห็นน้องปินบ้าง
กลัวหมา
เอาหนูกลัวหมาหนูจะหลบเข้าบ้านก่อนนะคะ โอเคค่ะ